เรียบร้อยครับไปโกยเงินที่ซาอุดีอาระเบียครับอืมไม่พลาดแล้วอัลอาห์ลีครับปิดดีลเซ็นฟรีบ็อบบี้ฟีร์มิโน่เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้โอ้โหชูเสื้อแล้วนะล่าสุดสโมสรอัลอาห์ลียักษ์ใหญ่จากแดนซาอุดีอาระเบียประกาศทางการเซ็นฟรีโรเบโตฟีร์มิโน่ครับเอาเข้ามาร่วมทีมภายหลังที่เขาเนี่ยหมดสัญญากับลิเวอร์พูลมานะ ฟีร์มิโน่ในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับหมดสัญญากับลิเวอร์พูลมาช่วงเวลา แปด ฤดูกาลด้วยผลงาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตูจาก สามร้อยหกสิบสอง นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากฮอฟเฟนไฮม์เมื่อปี สองพันสิบห้า หัวหอกชาวแซมบ้าอย่างฟีร์มิโน่เป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดรวมบาร์เซโลนาเหมือนกันนะแต่สุดท้ายลงเอยกับอัลอาห์ลีทีมน้องใหม่แห่งลีกซาอุดิอาระเบียรายงานเพิ่มเติมจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าฟีร์มิโน่เนี่ยจะเซ็นสัญญากับอัลอาห์ลีเป็นเวลา สาม ปีรับค่าเหนื่อยปีละ ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับ อัลอาห์ลีเนี่ยยังคงตามหากุนซือถาวรแต่ที่แน่นอนคือฟีร์มิโน่จะได้ร่วมงานอดีตสตาร์จากเชลซีอย่างเอดูอาร์เมดี้ครับประตูนะนายประตูเรามาฟังสิ่งที่ฟีร์มิโน่ได้พูดผ่านวิดีโอเปิดตัวหน่อยเขาบอกว่าผมเล่นให้กับทีมใหญ่มาตลอดแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่อัลอาห์ลีแล้วซาอุดิอาระเบียเจอกันโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ฟีร์มิโน่ได้พูดไว้ในวิดีโอเปิดตัวของเขานะครับชูเสื้อเป็นที่เรียบร้อยเจียมจันเมืองพิจิตรไหมล่ะครับแบบนี้ไปแล้วครับไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียสำหรับบ๊อบบี้ฟีร์มิโน่แฟนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คำได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม